อีกไม่กี่วันแล้วนะคะที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดการณ์นะคะว่าน่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในศักราชใหม่ช่วงเทศกาลปีใหม่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะออกมาเปิดเผยผลการสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดนะคะรวม หนึ่งแสนห้าหมื่นหกสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อน เจ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นเม็ดเงินในการใช้จ่ายปกติของประชาชนในช่วงปีใหม่เกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท และการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากมาตรการของรัฐบาลอีกกว่า สองหมื่น ล้านบาทด้วยกัน นั่นก็คือมาตรการช็อปช่วยชาติและเที่ยวช่วยชาตินั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะสำหรับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า อันดับแรกก็คืออุบัติเหตุในท้องถนน รองลงมาคือปัญหาด้านการจราจร ปัญหาอาชญากรรม ความปลอดภัยของบ้านพักในช่วงที่ต้องไปค้างที่อื่นนะคะ รวมถึงการจี้ปล้น ส่วนปัญหาที่ประชาชนอยากให้รัฐบาลแก้ไขอย่างเร่งด่วน ก็คือปัญหาเศรษฐกิจโดยรวม เสถียรภาพทางการเมือง ปัญหาสังคม และการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติ ซึ่งกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ก็เชื่อนะคะว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะดีขึ้นได้เมื่อเทียบกับปีนี้นะคะ ซึ่งศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คาดการไว้ว่า จี ดี พี ปีนี้จะโตได้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ